เราเห็นแล้วว่า คืนสุขให้ทุกข์ คืนใจให้กับตัณหา แล้วก็ สุดท้ายปล่อยว่างไปเลยนะ จากหัวใจเต้น ลมหายใจออก แล้วว่างจะไปจับกับอิ่มเอิบเบิกบานไม่จับปล่อยเลย แต่เราทำตรงนี้ได้แล้ว ถามว่าอารมณ์ตรงนี้เป็นยังไง นี่แหละปัญญามันจะเกิดขึ้นตรงนี้ เราเรียกว่าอะไรก็เราก็เรียกของเรา ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นเขาเรียกเหมือนเรา นะแต่โบยังมาไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ก็ไปทำไอ้สิ่งที่มันขวางทางกองแกงเราซะก่อน ส่วนคนที่พอเข้าได้แล้วก็รู้แล้วไอ้ตรงเนี้ย จะเรียกว่าอะไรก็เป็น เราก็เรียกของเราเอง เพราะไม่เห็นจำเป็นต้องคนอื่นต้องใช้ชื่อเดียวกับเรา แต่เราก็จำไว้อาการอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอาการของนิพพาน แล้วตอนนี้ ลองมาดู ธรรมะที่เราปฏิบัติมานี่ ทานที่เป็นจาคะ ไม่หวังอะไรเลย ทำให้เขาพ้นภัยเป็นสุข เราได้ไหมอารมณ์นิพพาน ได้ ก็ เป็นสับเซตอัน กิจกรรมเราทั้งวันนะเราก็ให้อยู่กับ จะเรียกว่าอารมณ์อะไรตรงนี้หลวงพ่อใช้คำว่าสบาย ถ้าสบายทุกอิริยาบถ ก็คือนิพพาน ก็ทำเอา ก็ต่างคนต่างก็ทำเอาสิ่งที่ตัวเองชอบ คือ ไม่ติดสุขไม่ติดทุกข์ เนี่ยก็ เจตจำนงก็จะให้ เราเข้าใจว่า เราสามารถเข้าไปแตะ ไอ้ตัวความรู้สึกของ จะเรียกความรู้สึกก็ไม่ใช่ละเพราะมันก็หยาบกว่า ไอ้ตรงที่คำว่านิพพานน่ะมันเป็นยังไง แล้วเราก็ได้รู้ว่ามันอยู่อย่างนี้แล้วเราก็ทำทุกกิจกรรมเราให้เข้าอย่างนี้ให้หมด เมื่อสับเซตต่างๆมันเป็น สิ่งที่ใช่หมด นั่นแสดงว่า อารมณ์อันเนี้ยมันอยู่กับเราตลอด นั้นตัวนั้นก็มาขยายความนิดหนึ่ง ก็คือตัวทานที่เป็นจาคะนั่นเอง ทานที่เป็นจาคะเนี่ยมันให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ให้หวังอะไรไหม ไม่หวังอะไรอย่างให้ทุนเด็กนักเรียน เขาจะเติบใหญ่ไปไงแต่ก็ เขาก็จะได้พ้นภัยนะคือให้เอง ให้อย่าง หมดจด ใจมันก็จะอิ่มเอิบเบิกบาน นะใจที่อิ่มเอิบเบิกบานยังเป็นสุขอยู่ แต่ตอนคืนสุขให้กับทุกข์อะ เพราะอิ่มเอิบเบิกบาน เนี่ยเป็นสุข แต่ในอิ่มเอิบเบิกบาน มันจะกลับมาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยหัวใจเต้นลมหายใจออก แล้วมันจะย้อนหมุนเป็นวงจรของมันนะ นั่นคือมัน อิ่มเอิบเบิกบานมันจะมีสังขารเจืออยู่ แต่ถ้าทานที่เป็นจาคะมันไม่มีสังขารเจือ นะให้ใจมัน ว่างอย่างนั้นนะ แล้วตอนนี้มาดูคืนสุขให้กับทุกข์ ตรงที่อิ่มเอิบเบิกบานเนี่ย สุข นะ สุขเพราะมีสังขารปนอยู่ คืนสุขให้กับทุกข์ ก็คือ ตอนที่ มีสังขารมันมีทุกข์นิดเจืออยู่ ตอนที่ สัญญาสังขารตอนจิตที่มันกระดิกออกนิดนึงเนี่ยมันจะมีสังขาร มันไม่เป็นเราบอกว่าจิตเป็นปัจจุบันถ้าปัจจุบันมันอยู่ได้ แต่นี่ มันยังแหว่งแหว่งนิดนึงอ่ะนั่นคือมันมีสังขารปน สุขกับทุกข์มันเอามารวมกันแล้วเนี่ย มันก็สบาย และทุกคนก็ทำอารมณ์ตรงนี้ให้ได้ สุขปนกับทุกข์เนี่ยมันสบายไม่มีสังขาร เมื่อสภาวะที่เป็นทานแล้วไม่มีสังขารอันนี้เรียกว่าจาคะ มันไม่หวังอะไรมันไม่มี มันเป็นปัจจุบันมันสบาย ไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วแต่คนบัญญัติศัพท์เอาเอง แต่ตรงนี้แหละคือนิพพาน ด้านหนึ่ง คืนใจให้กับตัณหาก็ว่างๆที่ไม่มีสังขาร ก็อีกด้านหนึ่ง ก็มุมหนึ่งเหมือนกันก็เป็นมุมของนิพพานทั้งนั้น เราก็ประคองใจให้เป็นอย่างนี้ ประคองทุกกิจกรรมไม่ใช่ใจพูดผิด ทุกกิจกรรมไม่มีใจหมด ว่างอย่างนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรต่ออะไรมันว่างอย่างนี้ ไอ้ตรงนี้มันก็มาจากที่พระพุทธเจ้าทรงเทศน์ไว้ว่า เราปรารถนาความสุข ท่านปรารถนาความสุข แต่เมื่อได้ความสุขแล้ว ทุกข์ก็ตามมา อยากได้ความสุขได้ความสุขแล้ว ทุกข์ก็จะติดติ่งมาทุกที เราก็เลยคืนสุขให้กับทุกข์ ก็คือไม่เอามาเลยสุข ปล่อยไปเลยความสบายก็เข้ามา นี่คือนิพพานแหละ นะใช้หลักตรงนี้ นะคือตอนนี้เราวางเป็นหมดแล้ว นะแต่คำพูดที่สื่อมาเดี๋ยวอาจจะไม่ตรงกับใจแต่ละคน เอาเป็นว่า พระพุทธเจ้าก็ทำได้มาถึงตรงนี้ แล้วก็ ท่านก็ปรารถนาความสุข แต่จับสุขเมื่อไหร่ มันจะมีติ่งทุกข์มาทุกที ท่านก็เลยคืนสุขให้ไปอยู่กับทุกข์ไปเลย ไอ้ติ่งตัวนั้นคือสังขารนะเอาไปด้วยกัน แล้วบอกความสบายก็เข้ามา แล้วก็เบิร์ดดิ้งต่อไปก็คือใจเหมือนกัน ก็พอใจนี่มันก็สบาย วางหมดแล้วใจก็สบาย ใจที่สบายคืนให้กับตัณหาไป เพราะขณะที่สบายแล้ว กระดิกนิดเดียวตัณหาเกิดที่ใจ ก็ให้ใจกับตัณหาไปอยู่ด้วยกัน ก็ไม่เอาอะไร ก็ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร คือไม่มีอะไรเลยอ่ะ ตรงนั้นแหละจะเรียกว่านิพพาน เพราะฉะนั้นเราก็จะทำ ตลอดเวลาของเราที่เรา ตอนนี้ดำรงชีพพยายามเข้าจุดนี้ ด้วยความเข้าใจ ให้มากที่สุดได้ตลอดเวลา เพราะบางกิจกรรมมันปล่อยหมดก็ไม่ได้ ก็ต้องลังไว้บ้าง แต่บางกิจกรรมปล่อยหมดได้ปล่อยปล่อยปล่อย อันไหนล้างไว้ก็ต้องล้างไว้ เพราะมัน มีเหตุมีผลในตัวมัน ถ้าใครยังจับอารมณ์ตรงนี้ไม่ได้ผม เข้าใจไหมเนี่ย ตรงนี้สำคัญ ซึ่งมองแล้วมัน ไม่น่าละเอียด แต่ถ้าจิตไม่ได้อยู่ใน สภาวะว่านิ่งตอนเช้าอย่างนี้ จะคำไม่เจอปมนี้เลย แล้วใครยังเข้าไม่ชัดก็ ลองดู ตอนสุขก็คืออิ่มเอิบเบิกบาน พออิ่มเอิบเบิกบาน พอมันจะเสื่อม จะเห็นทุกข์มันมา ไม่มองเห็น ติ่งมันจะโผล่มา เมื่อนั้นพระพุทธเจ้าพยายามปัดออก ปัดออก ปัดไอ้ตัวทุกข์ออก ปัดยังไงก็ไม่ออก ก็เลยเอางั้น เอาอิ่มเอิบเบิกให้มันไปด้วย ความสบายก็เลยเข้ามา เนี่ยที่ท่านเทศไว้ที่เราพอจับตรงนี้ได้ เช่นเดียวกันใจที่มันสบายแล้วเนี่ย เผลอนิดเดียวตัณหามันก็จะเกิด ก็คืนมันไปนะ เข้าใจเนี่ย ตรงนี้สำคัญนะ เข้าใจเราต้องนิ่งๆ เพราะฉะนั้นทุกกิจกรรมของชีวิต ถ้าเราสงบพอ เราก็ทำความรู้ตรงนี้ให้เกิดขึ้น เป็นปัญญาของเรา ตลอดเวลา ทุกเรื่องทุกราว เมื่อทุกเรื่องทุกราวมากองรวมกัน ก็นี่แหละนิพพาน เราจะเห็นว่า ตัวลงทานที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย จาคะสำคัญที่สุด นี่แหละ มันจะลงที่จาคะ แต่เริ่มต้นของนักปฏิบัติสอนจาคะเลยก็จะรับไม่ได้ เพราะเนื่องจากจิตที่มันยังหวงกองรูปอยู่ ต้องให้เขาวางกองรูปจนค่อนข้างจะหมดจดแล้วค่อยๆให้ความรู้ ของจาคะ อ้าวมีใครจะซักอะไรไหม ข้อธรรมสั้นๆมีแค่นี้แหละ มีไหมลิ้วมีอะไรเปล่า
เมื่อกี้พระอาจารย์บอกว่า มีเหมือนกับ ที่เราต้องล้างไว้นิดๆอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ยิน
ที่เราเหมือนมันมี บางอาการที่เราสบาย บางอาการที่เราต้องล้างไว้นิดๆอย่างเงี้ย
ไอ้ที่รับไว้นิดๆเนื่องจากเรายังดำรงสังขารอยู่ มีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน แล้วมีภาระอยู่ บางอย่างมันยังปล่อยไม่ได้ ก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองไป ถ้าไม่ใช่ทุกคนไปเข้าตรงนี้ได้เอามีดเชือดคอหมด พระพุทธเจ้าห้ามไว้ ก็สมัยพระพุทธเจ้าก็มีอยู่แล้ว เชือดคอเลย เพราะ
ก็คือจะไม่ให้สังขารปนเลยอย่างเงี้ย
เห็นแล้ว นะ
จะไม่ให้มีสังขารปนเลย
ไม่ให้สังขารใหม่มันเกิด แล้วมันก็โหดเกินไป ใช่ไหมล่ะ แล้วให้เราจับแค่หลัก อย่าไปคิด ถ้าคิดว่าอย่างนั้นอย่างนี้มันคืออะไร อันนี้คือสังขารเราเกิด เราจับแค่หลักว่าไม่มีสังขาร ก็คือทุกข์ไม่มี แต่นี้เราก็จะเห็นแล้ว มีสังขารเมื่อไหร่ก็มีทุกข์ ดังนั้นเองเราจับหลักหัวใจมันไว้ แล้วก็ทำนะ ปุ่นมีคำถามไหม
ไม่มีอะค่ะหรือว่าเหมือนตอนหลวงพ่อพูดเรื่องไอ้ คืนสุขให้กับทุกข์เนี่ยค่ะ มันเหมือนเราอยู่กับปัจจุบันได้ดีขึ้น อยู่กับปัจจุบันได้ดีขึ้น
นิ่งขึ้น
เหมือนเราไม่ค่ะเหมือนพอเราเจอทุกข์ปุ๊บเราไม่ได้ดิ้นมาก เท่าเมื่อก่อนมันเหมือนมันเบาลงไปอีกหน่อยนึงว่า เออมันก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือมันไม่ต้องดิ้นไป จะไปเอาสุขข้างหน้า ไม่เอาไง พอเมื่อไม่เราไม่ปรารถนา จะไปฟ้าสุขข้างหน้า มันเลยอยู่กับปัจจุบันได้นิ่งขึ้น นี่แหละเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ได้คืนสุขให้กับทุกข์เราก็ดำรงสุขอยู่ เราก็อยากจะฟ้าสุขใหม่มาเติม มันก็เลยทำให้ไอ้ตัวปัจจุบันเราไม่เป็นปัจจุบัน จะไปคว้า เห็นยัง แต่ถ้าเราไม่เอามันก็ได้ ก็เลยไอ้ข้างหน้านี่ก็เลยไม่ฟ้า เมื่อไอ้ข้างหน้านี้ไม่ไปฟ้าสุข ที่จะสังขารมันมีอยู่แล้วจะไปฟ้ามันไม่ไปเป็นปัจจุบันสังขารมันก็เลย ละลายไปด้วย แล้วก็มองพิจารณามุมนี้ก็ได้ ก็คือสังขารไม่มี สังขารใหม่ไม่เกิดนั่นเอง นะมันไม่หลุดจากปัจจุบันสังขารใหม่ไม่เกิดปัจจุบันก็เลยออกมาสบาย เนี่ยมุมจิตพิจารณายังไงก็ได้ ให้มันอยู่กับปัจจุบันจริงๆ แต่ไม่ใช่บังคับให้มันอยู่กับปัจจุบัน ถ้าบังคับมันไม่อยู่ ให้มันอยู่ของมันเองด้วยความปัญญาของมันเอง วิ่งไปข้างหน้ามันเป็นสังขาร ก็จะไปเอาสุขอะก็สุขเพิ่งคืนให้เขาเองก็เลยไม่ไปเลยสังขารใหม่เลยไม่เกิด เห็นไหม อย่างเงี้ย เพราะไม่ไปเลยสังขารใหม่ไม่เกิด เนี่ยก็เดินปัญญาเอาอย่างนี้ก็ได้ เมื่อสังขารใหม่ไม่เกิดอยู่กับปัจจุบันก็สบาย ก็สบายนี่ไงนิพพาน เอ๋มีอะไรไหม
นั่นคือการยอมรับหรือเปล่า ที่ว่าสุขหรือทุกข์เราก็รับ
ดังนิดนึง
นั่นคือการยอมรับว่าจะสุขหรือทุกข์
มีสุขมีทุกข์ ไอ้ตรงยอมรับอ่ะ ให้ยอมรับตามพระพุทธเจ้าด้วย ทุกคนปรารถนามีสุข ทุกคน เมื่อปรารถนามีสุข แต่แล้วก็ไม่เอาทุกข์ ทุกคนจะมีอารมณ์นี้หมด แต่เมื่อเราจับสุขไว้เมื่อไหร่ ทุกข์มันจะแอบเข้ามาตลอดเวลา ซึ่งพระพุทธเจ้าก็พยายามเขี่ยทุกข์ออกเพื่อจะสงวนสุขไว้อย่างเดียว ทำเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่หลุด ท่านบอกอยากกันนั้นเลยก็เลยเอาสุขแล้วโยนให้มันไปด้วย ความสบายเลยเกิดขึ้นแก่ท่าน ท่านไม่ได้พูดว่าความสบายนิพพานเลยเกิดขึ้นแก่ท่าน เท่านั้นเอง เข้าใจนะ ตอนนี้ตอนคืนสุขให้แก่ทุกข์อะ ทำตามที่พระพุทธเจ้าคืนเลยเราก็ให้ เพราะว่าเอ้าเราจะสงวนสุขว่าไม่สงวนแล้ว เมื่อไอ้ตัวทุกข์นึงอยากได้ก็ให้ไป เมื่อให้ไปความสบายก็กลับเข้ามา นี่ถามว่าความสบายกลับมาเพราะอะไรสังขารใหม่มันไม่เกิด เพราะใจเนี่ยมันจะไปแสวงหาสุข พอ สุขคืนให้ทุกข์ตอนที่มันไอ้ตัวปัจจุบันน่ะมันจะฉลับไปข้างหน้าอยู่ตลอดเพื่อไปหาสุขเอามาป้อนให้สุขที่เรามีอยู่เติมให้เต็มตลอด ปรากฏว่าจะไปเติมตอนนี้คลังเนี่ยมันยกให้เขาไปแล้ว ก็เลยไม่ต้องเติม มันก็เลยไม่ต้องแสวงหา งูกินหางดีไหมมันเลยไม่ต้องแสวงหาสังขารใหม่เลยไม่เกิด เนี่ยคือดับสังขารโดยไม่มีผู้ดับ ใช้ปัญญา เมื่อจิตอยู่กับปัจจุบัน ไม่มีดำริจะไปข้างหน้า เพื่อหาความสุขมาป้อน แต่เมื่อไม่มีดำริจะไปข้างหน้า สังขารก็เลยดับ เพราะมันอยู่กับปัจจุบันสังขารมันเลยดับ ตรงนี้ถ้าจิตละเอียดก็ไม่ต้องวิเคราะห์ต่อ สังขารมันเลยดับตัณหาเพราะตัณหา มันไม่มี มันดับหมด เมื่อตัณหาไม่ดับหมดใจมันเลยดับด้วย มันดับตรงนี้พร้อมกันเลยกัน ดับตรงไม่มีสังขารก็ได้ และตรงปฏิจจสมุปบาท ที่เดินก็ตัดตรงสังขารมันดับหมดพร้อมกันตรงนี้ก็ได้
มันไล่มาเลยครับว่าสังขารดับเวทนามันดับไปด้วยครับเวทนามันดับ
เวทนาเป็นผลของสัญญาสังขาร แต่ตัวสำคัญคือตัณหาดับ พอตัณหาดับ
อืม
สังขารดับ ตัณหาดับ ใจมันเลยดับ มันไปหาใจ ถ้าใจยังอยู่เรื่องยังมี ตัวหิวโหยระดับอะ มันดับไปพร้อมกันกับตัวตัณหา ความหิวโหยไม่มี ไอ้ตัวกินก็เลยดับไปด้วย ดับหมด สังขารก็ดับ มันเป็นสามเศร้าเจอกัน สังขาร ตัณหา สังขาร ตัณหา แล้วก็ใจ สามเศร้า
ก็ เพราะที่สัมผัสนะหลวงพ่อ คือ เพิ่งไปนวดมาเมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ย มันรู้ว่าเราไม่ได้นวดมานานกับหมอแดงมันเจ็บใช่ไหมฮะพอ จับปุ๊บเนี่ยสัญญาเก่ามันมามันรู้ แต่พอ เราถอยกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้เอ้ยมันพออยู่ได้พออยู่ได้ปั๊บเนี่ย ไอ้ที่เขากดไปปั๊บเหมือนมันวาบไปเลย
ใช่
ถึงอ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่เองคือพอสังขารมันไม่ไปข้างหน้าอยู่แค่เนี้ย ที่มันเหมือนมันแค่ สัมผัสแค่นี้เองนะครับหลวงพ่อ ถึงว่าอ๋อเวทนามันไม่เกิดณตอนนี้ด้วย
คือผัสสะซ้อนผัสสะ
ฮะ
นะเงื่อนธรรมมีแค่นี้แหละวันนี้ นะเนี่ยแหละ ตอนนี้มันละเอียดละเอียดอย่างเงี้ย อ้าวมีอย่างอื่นไหม
อ๋อมีอันนึงค่ะหลวงพ่อว่า
อ้าว
เวลาความคิดมันมาค่ะ มันจะมีคำคุณศัพท์มาด้วย แบบสมมติว่ามันยากมันง่ายมันไม่ชอบมันชอบแต่ถ้าความคิดมันมาปุ๊บมันจะมี คำพวกเนี้ยขึ้นมาค่ะหลวงพ่อ แต่ถ้ามันเหมือนกับเรา เหมือนเราอยู่พอเราเริ่มเหมือนเราอยู่ปัจจุบันเหมือนเราอยู่เฉยๆได้ดีสบายๆค่ะ ไอ้คำพวกเนี้ยมันจะไม่ค่อยมี
ใช่
ที่สังเกตดู
ไอ้คำพวกนี้มันมาจากไหนรู้ป่ะ มาจากสังขาร ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันสังขารมันไม่เกิด ไอ้คำพวกนี้มันเลยหายไป เห็นไหม มันเป็นผลทั้งนั้นมาจากสังขารเนี่ยรวยสังขารในตัวแสบ
อืม
หน้าของคุณก็อยู่ในสภาวะ
ไม่เข้าใจ
เห็นโทษของสังขารไปเรื่อยๆนะเราเคยเชื่อมัน
ไม่อุ่นเลย เนี่ยเอาดินออก
คือความคิดอะเราเคยเชื่อมัน
ร้อนแล้วเดี๋ยวร้อนเลย
ให้มันเป็นเจ้านาย และตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้ว ว่ามันเป็นภัยแก่เรา ยังมีอะไรไหม
ก็เมื่อคืนที่ ฟัง แล้วเมื่อเช้าเมื่อกี้หลวงพ่อพูดก็เลยเข้าใจว่าอันเนี้ยมันคือ ตัวที่หลวงพ่อบอกว่ามันก็นิพพานของมัน
แต่ละขั้นแต่ละมุมอะ
แต่ ค่ะ
แล้วแต่เราต้องทำไปเรื่อย จนมันขาวรอบก็คือทั้งหมดเนี่ยคือก้อนนิพพาน
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าอย่างเมื่อวานที่คุยกับหลวงพ่อแล้วเสร็จแล้ว คือเราออกไปทีไรคือสังขารเกิดทีไรมันก็ทุกข์สังขารเกิดทีไรมันก็ทุกข์เมื่ออย่างเงี้ยบ่อยๆแบบเมื่อเบื่อหน่ายก็คลายกำหนัดต่อไปมันไม่ออกแล้วค่ะ
หายกัน เมื่อมันไม่ออกเห็นไหมสังขารมันก็จะดับ
ค่ะ
แต่ยังไม่ดับเพราะมันยังมี ติดริมฝีปากอยู่ หลวงตาบอกมันแลบลิ้นริมฝีปากอยู่ จะไป ก็ทุกข์ก็ไม่ไปแต่มามันยังมัน
ไอ้นี่คือตัวเจตสิกที่หลวงพ่อบอกถูกไหมคะ
นี่แหละคือตัวเจตสิก
ที่เมื่อกี้ปุ่นบอกว่ามันจะมีตัวขึ้นมาเนี่ยยากง่ายหรืออะไรเงี้ยก็คือมันเป็นสัญญาสังขารเวทนาที่มัน ที่หลวงพ่อบอกมันเป็นขันธ์ล้วนๆนั่นแหละค่ะมันเป็นซากนี่แหละมันเป็นตัวจูงอ่ะ ค่ะ
ก็เลยต้องเดินปัญญาตรงนี้หน่อย เป็นตัวจูง มันก็จะติดสุขเคยสำเร็จอะไรต่ออะไร เพลิดเพลินนั่งจิตเริ่มท่องออกแล้วเห็นไหม มันให้เราวาดภาพ แลบลิ้นชมความสุขตัวเองความสำเร็จตัวเอง แค่แลบลิ้นปั๊บสังขารมันเกิดเลย พาออกแล้ว พระพุทธเจ้าบอกมันจบไปแล้ว แล้วเราก็เลยจริงไว้จบไปแล้วเลิกเพ้อฝัน นะสัญญาดับ จบไปแล้วสัญญาขันธ์นะดับ นะแล้วปัจจุบันนะ ปัจจุบัน ตรงปัจจุบันเนี่ยไม่มีอะไร แต่มันยังแลบลิ้นติดไปข้างหน้า ได้นู่นมาอีกนิดมาเติมสุข เห็นยังเพราะมันติดสุขอยู่อะ จะ ได้ตรงนั้นอีกนิดนะมันจะ มาเติมสุขไอ้อีกนิดนี่แหละหลวงตาก็อธิบายว่าเหมือนกับเคยกินเนื้ออยู่แล้วแลบลิ้นไปติดริมฝีปากว่ากลิ่นเนื้อยังอยู่ที่ริมฝีปากอะแบบนั้น งั้น พระพุทธเจ้าก็ปัจจุบันอยู่ได้ไหมล่ะ ไม่ต้องไปแลบลิ้นก็อยู่ได้ ไม่ต้องไปเลียริมฝีปากหรอกยังอยู่ได้ ก็เป็นปัจจุบันเพราะฉะนั้นการที่จะจิตจะล้ำไปปรุงสังขารเลยไม่มีสังขารจะดับตรงนั้น เพราะมันจะมาพร้อมกันตอนคืนสุขให้ทุกข์ด้วย สังขารก็จะดับ เมื่อสังขารดับเวทนาดับตัณหาเลยดับ ตัณหาดับกลับมาใจเลยไม่ดีดดิ้น เมื่อใจไม่ดีดดิ้นคืนใจให้กับตัณหา เลยอยู่ในเลเวลเดียวแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่จะอยู่ตรงจะพิจารณาตรงนี้ หลังจากทานเป็นจาคะแล้ว แต่ทานยังไม่เป็นจาคะไปทำทานให้เป็นจาคะก่อนแล้วลงมาตรงนี้ เมื่อมันจะง่าย เนี่ยอย่างง่ายเลยที่พระพุทธองค์สอน แต่ส่วนเรื่องที่เราปฏิบัติมาในอดีตที่อุตลุดวุ่นวายนั่น ก็เพราะความอยากของกิเลสในตัวเราของแต่ละคน มากน้อยไม่เท่ากันมันต้อง ซัดในสนามรบมาก่อน อันนี้ ในสนามรบฟาดฟันกันเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ ทำยังไงให้สงบศึก นั่นแหละเอง แต่ต้องฟาดฟันมาก่อน ทุกคน
ไม่ได้ชนะแต่แค่สงบศึก
เพราะว่าเดี๋ยวท่องยุทธภพ
ฮะ
ท่องมาแล้วให้มันเลิก
อ่ะหมด นะโอ้สาธุ
พระพุทธองค์ถึงใช้คำว่าผู้ตื่นเนาะเพราะว่าที่เหลือมันฝันหมดเลย
ไปเถอะ